สวัสดีค่ะ อยู่กับ Kukku และเกม Line Rangers ซีซั่นที่ 2 แล้วนะคะ ก็วันนี้เราจะมาเล่นกิจกรรมกันดีกว่านะคะ อย่างที่เห็นอยู่ในตอนนี้แทนแทนแทน กิจกรรม White Day Special Event นะคะ สามารถมีสิทธิ์รับเจ้าโคบี้นะคะ Ice Cream Cobe 5 ดาวตัวนี้ จริงๆแล้วมันคือบราวน์ที่อยากจะเป็นโคนี่ มันก็เลยชื่อว่าโคบี้ น่ารักดีนะคะ ก็ซัมเมอร์นะ เห็นไอติมก็แบบอยากกินเลยทีเดียวนะ อยากจะได้ตัวนี้ทำไงนะคะ นี่ค่ะ ต้องผ่านด่าน 36 180 72 108 144 และ 216 แต่เหล่านี้เท่านั้นถึงจะมีสิทธิ์ที่จะลุ้นรับเจ้าตัวนี้นะคะ เป็นโคบี้ในวัน White Day วัน White Day คือวันอะไร วัน White Day เนี่ย มันคล้ายๆกับวันวาเลนไทน์ค่ะตามธรรมเนียมของญี่ปุ่นแล้วเนี่ย วันวาเลนไทน์จะเป็นวันที่ผู้หญิงเนี่ย เอาช็อกโกแลตไปสารภาพรักกับผู้ชายที่ตัวเองชอบนะคะ และผู้ชายอ่ะเขาจะยังไม่ตอบค่ะ แต่ว่าเขาจะมาตอบผู้หญิงในวัน White Day ก็คือวันที่ 14 มีนาคมนะคะ หลังจากวันวาเลนไทน์ 1 เดือน ผู้ชายจะเอาดอกไม้หรือขนมไปให้ผู้หญิงค่ะ เพื่อตอบรับรักอะไรแบบนี้ ถ้ามีผู้ชายเอาขนมมาให้ในวันพรุ่งนี้เนี่ย ก็แสดงว่าเขาอาจจะแอบชอบเราก็เป็นได้นะ มุ้งมิ้งมากเลยนะคะ สำหรับวัน White Day ก็ถือว่าเป็นธรรมเนียมของญี่ปุ่นที่น่าสนุกอีกธรรมเนียมหนึ่งเนาะ ญี่ปุ่นเขาจะมีอะไรมุ้งมิ้งแบบนี้ตลอดนะคะ ก็เกมไลน์เป็นเกมของญี่ปุ่นนะ เพราะฉะนั้นก็วัฒนธรรมญี่ปุ่นเต็มๆเลยนะคะ เราไปดูกันดีกว่าว่า เจ้าโคบี้ตัวนี้มันเจ๋งยังไงนะ มาดูวิธีเล่นเพื่อที่จะเอาเจ้าโคบี้ Ice Cream Cobe เมื่อกี้กันดีกว่านะคะ ก็ ไม่ยากเลย ไม่ต้องจำด้วยว่าด่านไหนเป็นด่านไหนนะคะ เมื่อน้องๆเข้ามาใน map เนี่ย น้องๆจะเห็นแบบนี้นะคะ ก็คือจะเป็นด่านที่เขียนว่าอีเวนต์แบบนี้ค่ะ พี่ Kukku เนี่ยเล่นด่าน 144 นะคะ เพราะว่าเป็นด่านที่ คิดว่าผ่านได้ง่ายๆนะคะ ด่านนี้เนี่ยก็จะได้ของตามนี้ ตัวนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ ตัวนี้เป็นโคบี้ธรรมดาที่ถือลูกกวาดอะที่ถืออมยิ้มนะคะ แล้วตัวนี้ก็คือตัวกิจกรรมนะ เล่นง่ายๆก็คือเข้าไปผ่านด่านให้ได้นั่นเอง ไม่ยากเลย กดออโต้เอาเลยค่ะ แล้วก็เทคนิคสำหรับการหาเจ้าโคบี้ตัวนี้นะคะ ก็ไม่ยาก เพราะว่าช่วงเวลากิจกรรมเนี่ยมันค่อนข้างสั้นนะคะ ก็น้องๆสามารถที่จะเล่นและลุ้นรับได้เนี่ยในช่วงเวลากิจกรรมเท่านั้น แต่ว่า เทคนิคที่จะทำให้ได้เร็วๆก็คือต้องเล่นเยอะๆ ถูกไหม ต้องเล่นจบบ่อยๆ เพราะฉะนั้นก็เน้นเอาตัว ranger ที่ ฆ่าหรือว่าโจมตีได้แรงๆนะคะ มาจบด่านไวๆ จะได้เล่นได้หลายๆรอบหน่อยนะคะ แล้วก็ เจ้าโคบี้ตัวนี้มันจะสุ่มได้หลังจากที่เราเล่นจบนะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ก็กด auto ไปค่ะ ชิวๆ ผ่านแล้ว นี่ก็แอบเก็บเลเวลไปด้วยในตัวเลยนะคะ <laughs> นี่เห็นไหมคะ มันจะมีสุ่มอยู่ตรงนี้นะคะ กดปึ้งไม่ได้ <laughs> ก็สุ่มไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะได้ครบ น้องๆเล่นไป จนได้ตัวมาครบแล้วเนี่ย ก็มาที่ My Team นะคะ กด Latest นี่ก็คือล่าสุดนะคะ มันจะอยู่ตรงนี้หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ นี่ ไอศครีมโคบี้นะคะ น่ารักมากๆเลย เฮ้ย ชอบอะนะ มันเป็นสเปซด้วยนะคะ ก็คือโจมตีหมู่ สามารถ อีโวได้ด้วยนะ นี่ โอ้ย อีโวแล้วแบบ <laughs> น่ารักอะ กลายเป็นชุดสีชมพูแล้วแบบมีลูกอมอยู่ข้างหลังด้วยอะ ถือดอกไม้มีช็อกโกแลตด้วย เหมือนจะเอาไปตอบรักวันวาเลนไทน์ เป็นวัน White Day นะคะ นี่น่ารักมากเลย ต้องอีโวให้ได้ ส่วนเจ้าตัวนี้เนี่ย มีในช่วงระยะเวลากิจกรรมนะคะ แต่ว่า น้องๆสามารถหาได้นะ จริงๆแล้วหลังจากกิจกรรมนี้ไปอ่ะ น้องๆจะสามารถหาได้จากการ อีโวตัวนี้ค่ะ ตุ๊กโคบี้ตัวนี้เนี่ย ถ้ากด อีโวแล้วอ่ะ มันจะกลายเป็น เจ้าไอศครีมโคบี้นั่นเอง นี่ ตัวนี้นั่นเองนะคะ ก็ได้จากด่านที่ 144 ที่เล่นเมื่อกี้นั่นแหละนะ ก็ตอนนี้นะคะ ก็ จะ อีโว ทำไงนะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ก็คือเก็บตัวนี้ให้ได้ 5 ตัวแล้วเอามาผสมกันนะคะ อย่างที่เห็นว่าตอนนี้มี 3 ตัวแล้วนะ ก็แค่กด Level Up นะคะ มันก็จะ มาที่หน้านี้ เราก็เอา โคบี้ที่หน้าตาเหมือนกันแบบนี้นะคะ ไปผสมกันเลย นี่ นี่เห็นไหมคะว่าเลเวลตรงนี้นะคะ max level มันจะเพิ่มขึ้นนะคะ อ่ะ พอเพิ่มขึ้นแล้วเนี่ยเราก็ต้องเก็บเลเวลให้ครบนะคะ ให้เต็ม เก็บเลเวลให้เต็มนะ ใช้กบเลย นี่ตัวเดียว 80 เลย โอเค ตอนนี้ Ice Cream Cobe ของเราเลเวล 80 แล้วนะจ๊ะ เลิศอะ เลเวล 80 แล้วค่ะ เป็น master แล้วนะคะ นี่แบบนี้นะ ก็ใช้ทั้งหมด 5 ตัวนะคะ Evo เลยดีกว่า อุ้ย น่ารักอ่ะ จะ Evo แล้วนะ ของครบพอดีเลยนะคะ Evo ใช้ 51,200 เหรียญนะคะ ก็ Evo เลย เราจะปรับให้มันเป็น 6 ดาว อ้อ มาแล้ว น่ารักมากอ่ะ love มาดูดีกว่า Evo แล้ว skill เป็นอะไรเอ่ย นี่นะคะ เป็น skill มัน เขาบอกว่า increase ranger attack speed นะคะ ก็คือหมายถึงความเร็วในการโจมตีนั่นเอง and move speed ก็คือความเร็วในการเคลื่อนที่ for a set period of time นะคะ ก็คือเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะ เราก็จะหมดไป แล้วก็จะใช้อีกทีก็คือตาม delay นะคะ 18 วินาทีนั่นเอง ก็คือ attack speed จะเพิ่มขึ้น 240% นะคะ แล้วก็ move speed จะเพิ่มขึ้น 240% เช่นกัน โอ้ เลิศเลยนะคะ Lovely Cobe นะคะ Evo มาแล้วเป็น Lovely Cobe น่ารักจังเลย ลอง level up แล้วเอาไปตีเล่นดูหน่อยดีกว่า พาไป level up มาเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ Lovely Cobe เรา level 80 แล้วนะ พลังโจมตีอยู่ที่ 1,900,000 นะคะ อันนี้แค่เลเวล 80 เองนะ ยังไม่ได้เอาตัวมาอัพเลยนะคะ แล้วก็เลือดเนี่ยซัดไป 14 ล้านเลย แต่ว่า Attack Speed เนี่ย very slow นะคะ แต่ว่าโจมตีเป็นหมู่นะ ลองเอาไปเล่นดูดีกว่า เอ้ย น่ารักมุ้งมิ้งมากเลย นี่ Lovely Cobe ค่ะ ดูมันเดิน ดูมันเดิน <laughs> น่ารักอะตัวมันน่ารักมาก นี่นะคะ Lovely Cobe นะคะ โหดใช้ได้เลยนะ มันโจมตีแรงมากนะคะ ก็ <laughs> มาตัวเดียวอะ ดิ อุ้ยมีเพื่อนมาช่วยนะ เป็นโคนี่ เอาตายตาย เอาเพื่อนมาช่วยนิดนึงนะ <laughs> อู้ มีบาวน้ำแข็งมาช่วยด้วย เท่ โห skill เมพมาก โคบี้เราก็ใช่ย่อยนะ โคบี้เราเจ๋งอะ ดูดิ โคบี้ชนะแล้ว น่ารักมากเลย มุ้งมิ้งมาก <laughs> อุ้ยได้ด้วย <laughs> สุดยอดไปเลย ได้โคบี้มาอีกนะคะ ก็ มันก็ต้องเก็บสะสมไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวก็ต้องเอาไป อีโวให้กลายเป็นตัวนั้น ก็คือเป็น Lovely Cobe เนอะ แล้วก็เก็บต่อไปเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้น น้องๆคนไหน ที่ไม่อยากจะพลาดเก็บตัวใหม่แบบนี้นะคะ ตัวแบบเก็บไว้เป็นคอลเลกชันน่ารักน่ารักนะคะ ก็นี่เลยกิจกรรมวัน White Day นะคะ ก็ได้โคบี้ Ice Cream Cobe นะคะ สามารถ อีโวได้เป็น Lovely Cobe นะคะ ก็สำหรับใครนะคะ ที่อยากจะได้เจ้าโคบี้นะคะ Lovely Cobe นะคะ ก็สามารถเล่นกิจกรรมนี้ได้ตั้งแต่วันที่ เล่นได้ตั้งแต่วันนี้เลย ไปจนถึงวันที่ 18 เดือนมีนาคมนะคะ ก็อีกไม่กี่วันแล้ว เพราะฉะนั้นต้องรีบๆเล่นนะคะ กิจกรรมมีน้อย ต้องรีบเล่นเพื่อมาเก็บสะสมกันนะ วันนี้ Kukku ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ด้วยนะจ๊ะ วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย